นิตยสาร Numéro Thailand จัดงาน Numéro Thailand Best Beauty and Medical World Awards สองพันยี่สิบสี่ มอบรางวัลให้แบรนด์ความงามและศูนย์การแพทย์ความงามที่มีคุณภาพ โดยมีผู้อ่านนิตยสารและผู้เชี่ยวชาญร่วมโหวต ผู้ได้รับรางวัลแบ่งเป็นรางวัลความงาม สิบหก รางวัล และรางวัล Medical สิบ รางวัล งานนี้จัดขึ้นเพื่อยกย่องแบรนด์และศูนย์การแพทย์ที่มีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพในการดูแลความงาม
สวัสดีค่ะ เอ่อ จาอมรสิริบุญยสิทธิ์นะคะ เป็นบรรณาธิการผู้พิมพ์ผู้โฆษณาและบรรณาธิการบริหารของ Numéro Thailand ค่ะ เราทำงานในประเทศไทยมา สิบสอง ปี และเป็นสื่อลิขสิทธิ์จากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตลอดเวลาเนี่ย Numéro Thailand ได้ทำการศึกษาเรื่องเอ่อแบรนด์ความงาม เนื่องจากเป็นสิ่งที่สำคัญในไลฟ์สไตล์ของคนเรานะคะ แล้วก็ในเวลาต่อมาเราก็ได้เอ่อเข้าไปสู่การดูเรื่องของ medical skin ซึ่งเป็นศาสตร์ชะลอวัยของที่ด้วยหัตถการทางการแพทย์นะคะ และในวันนี้เราก็ถือว่าตลอดเวลา สิบสอง ปีนี้เราได้ทำงานอย่างมีคุณภาพอย่างมาก จนสามารถที่กล่าวได้ว่า Numéro Thailand จะเป็นผู้ที่สามารถมอบรางวัลที่น่าภาคภูมิใจให้กับแบรนด์ความงามระดับโลกและเอ่อสถาบันความงามและบริเวณที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในในส่วนของเรื่องความงามนะคะ เพราะว่าเราเห็นว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่ดีที่ทำให้เกิดเอ่อสุขภาวะในจิตใจ แล้วก็นำไปสู่ความมั่นใจในตนเอง ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการทำงานในทุกๆด้านค่ะสำหรับรางวัลในวันนี้จะมีทั้งหมดแบรนด์ความงามจะมี สิบหก แบรนด์นะคะ ที่เป็นแบรนด์เอ่อ international อย่างเช่น Dior La Mer S เอ่อ เอ่อ Kanebo แล้วก็ Suqqu แล้วก็ยังมีอีกหลายแบรนด์ รวมทั้งแบรนด์ไทยที่ได้รับการรังสรรค์โดยคณะทีมงานที่มีการตรวจตรวจสอบอย่างดีและทดสอบแล้วว่าเป็นคุณมีคุณภาพมากอย่างเช่น Glass Skin นะคะ ซึ่งเป็นเอ่อได้รับการรับรองจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็มีแบรนด์อีกอื่นๆอีกที่ที่น่าสนใจ ซึ่งจะทราบการประกาศในวันนี้ค่ะสำหรับเอ่อสถาบันความงามเนี่ยก็จะมีสถาบันทั้งหมด สิบ สถาบันนะคะ มีทั้งที่เป็นเอ่อ medical skin แล้วก็ wellness แล้วก็รวมทั้ง บริษัทที่เป็นผู้ที่นำเข้าเครื่องมือทางการแพทย์ที่ได้รับการรับรองว่าเป็นเครื่องมือที่มีคุณภาพสูงค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมีการประกาศรางวัลทั้งหมดรวมทั้งสิ้น ยี่สิบหก รางวัลค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นงานครบรอบของนะจ๋าแล้วก็ ดีใจมากที่ได้โอกาสได้ดีไซน์ชุดให้น้าจ๋าในวันนี้ค่ะ
ค่ะ คือแบรนด์ เอ่อ ของน้องมิ้ง คือแบรนด์
House of สาลีภัทรพรค่ะ
ค่ะ เป็นแบรนด์ที่ปกติแล้วเนี่ย น้องมิ้งจะรังสรรค์ทุกอย่างขึ้นมาจากดีไซน์ แล้วก็การเลือกใช้วัสดุที่ดีนะคะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยก็จะมีการสั่ง เอ่อ การงานดีไซน์ของน้องมิ้งอยู่เรื่อยๆเป็นประจำค่ะ ทีนี้ในโอกาสที่ทำงานมา สิบสอง ปี ซึ่งน้องมิ้งเนี่ยจะรู้จักกันมานานมากแล้ว ตั้งแต่แบบมากกว่า สิบ ปี ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะทราบว่างานทั้งหมดที่จะทำเนี่ยเกิดขึ้นจาก เอ่อ passion ล้วนๆเลยที่ได้ทำ Numéro Thailand ทีนี้ในโอกาส สิบสอง ปีเนี่ยน้องมิ้งกับคุณแม่นะคะ ก็มองดูว่า เออ น่าจะต้องทำงานที่ออกแบบที่ในธีมดอกไม้นะคะ แล้วก็วันนี้จ๋าก็รู้สึกว่าเป็น เป็นชุดที่พิเศษมาก ซึ่งปกติเนี่ยเราก็คาดไม่ถึงว่า เอ่อ เมื่อใส่ออกมาแล้วเนี่ยจะ จะ จะดูดีได้ขนาดนี้ ต้องขอขอบคุณการดีไซน์ แล้วก็การตั้งใจทำ แล้วก็ผ้าที่ใช้เนี่ยชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีเป็นผ้าพันคอให้ด้วยนะคะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆ นอกจากการมอบรางวัลค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องมิ้งมากๆค่ะ คือใน ในการทำงานต่อไปเนี่ย เมื่อเราผ่าน disruption ในเรื่องของสิ่งพิมพ์เนี่ย เราก็เข้าสู่ เอ่อ ยุคของการที่เป็นออนไลน์นะคะ เราก็เลยมี e-magazine ที่ได้รับการยอมรับอย่างมาก แล้วก็มีโซเชียลแพลตฟอร์มที่ เอ่อ Media Agency เนี่ย เอ่อ ได้ศึกษาแล้วว่าเป็นแพลตฟอร์มที่มีคุณภาพมาก จึงนำไปสู่การที่เราได้มีผู้ที่สนใจมาร่วมทำงานกับเราในโซเชียลแพลตฟอร์ม ซึ่งได้แก่ Instagram Facebook ไลน์ และ Twitter นะคะ แล้วก็ในโอกาสต่อไปเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาในเรื่องต่างๆ แล้วก็อาจจะศึกษาในเรื่องของวิทยาการในเรื่องของเทคโนโลยีที่มีการปรับเปลี่ยนไปนะคะ ตลอดเวลา แล้วก็เพื่อให้ Numéro Thailand เนี่ยเข้าถึงผู้อ่าน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของแบรนด์ต่างๆ ในด้านของการประชาสัมพันธ์และการตลาดค่ะ ค่ะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณแฟนของ Numéro Thailand ที่ได้รู้จักมาตั้งแต่ Numéro ฝรั่งเศสนะคะ เหมือนตัวตัวเองเนี่ยก็เป็นผู้อ่านคนหนึ่งของ Numéro ฝรั่งเศสในภาษาฝรั่งเศสเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ ขอให้เชื่อว่าการทำงานของเราเนี่ยเต็มไปด้วยคุณภาพอย่างแท้จริง ทั้งในด้านของแฟชั่น ความงาม ไลฟ์สไตล์ แล้วก็ในทุกด้านที่อยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนที่มีความทันสมัยค่ะ แล้วก็เราก็จะมีการปรับเปลี่ยน แล้วก็มีการเพิ่มความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็รวมทั้งที่เราได้มีการจัดอีเวนต์ เอ่อ ที่มีการสร้างสรรค์จากความคิดที่ เอ่อ จะ ที่จะช่วยให้แบรนด์ที่มาทำงานกับเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละปีเนี่ย Numéro Thailand เนี่ยก็จะมีงานอีเวนท์ที่ดีๆมากมายให้ติดตามค่ะ ซึ่งในปีนี้ก็จะยังมีอีกหลายงานนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยงานของเราเนี่ยก็จะทำเพื่อช่วยการกุศลด้วยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณผู้ติดตามค่ะ
สวัสดีค่ะ จูลี่จากบริษัทเอสล่าค่ะ
สวัสดีครับปกรณ์ครับจากบริษัทเอสลาเช่นกันครับ
สวัสดีครับ ผมบอลวรุษสุทธินันท์นะครับ จากบริษัทเอสล่าครับเอ่อเราเป็น distributor ครับ เรานำเข้าเครื่องมือแพทย์ทางด้านความงามอะครับ เป็นเกี่ยวกับ medical aesthetic device เนี่ยครับ เป็นกลุ่มของเครื่องมือแพทย์ที่เป็นเลเซอร์ อาร์ เอฟ Ultrasound และอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับด้านทางความงามครับ แล้วเราก็มาจัดจำหน่ายให้กับคุณหมอแล้วก็โรงพยาบาลในประเทศไทยครับโอ้รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่านี่เป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจนะครับ เราได้รับถึง สอง รางวัลด้วยกันเลยครับ รู้สึกว่างานนี้ดีใจที่ได้รับเกียรติจาก Numero ในครั้งนี้ครับ
ใช่ครับโดยเฉพาะเรื่องของรางวัลที่เป็นเรื่องของ highest quality นะครับเพราะว่าจริงๆในสิ่งที่เราพยายามนึกถึงมาตลอดครับก็คือเรื่องของ standard เพื่อเป็นความปลอดภัยของผู้บริโภคในที่สุดนะครับแล้วก็ดีใจที่มีคนเห็นถึงสิ่งนี้แล้วก็ได้รางวัลนี้มาครับ
ค่ะ รู้สึกภูมิใจมากค่ะที่บริษัทนะคะได้รางวัลเอ่อเครื่อง PicoSure Laser นะคะซึ่งเป็นเครื่องที่รักษาฝ้าค่ะซึ่งเครื่องตรงนี้ก็คือตอบโจทย์ผิวของคนไทยนะคะที่มีปัญหาเรื่องของฝ้าค่ะก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณ Numéro Thailand ด้วยนะคะ
ถือเป็นเม็ดสีเนาะเป็นเครื่องกำจัดเม็ดสีตัว
ใช่ค่ะ
แรกของโลกเลยนะครับที่มีช่วงความยาวคลื่นที่พิเศษนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นาโนเมตรนะครับแล้วก็จะสามารถทำลายพวกเม็ดสีรอยดำอะไรเงี้ยครับฝ้าหรือจุดด่างดำได้ครับอะไรเงี้ยแล้วเหมาะกับ skin type ของคนผิวบ้านเราด้วยครับที่เป็นผิวสีโทนออกเข้มอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็น่าจะเป็นตัวเดียวด้วยที่ปัจจุบันมีมี research ในผิวคนไทยว่ารักษาฝ้าได้ผลจริงๆนะครับ
แน่นอนเลยครับผมว่าการคัดเครื่องมือแพทย์เป็นเรื่องที่สำคัญมากเราจะมี criteria ในการคัดสรรสิ่งที่เข้ามาแล้วจะต้องตอบโจทย์กับผิวของคนไทยอะครับอย่างอย่างแรกเลยคือเครื่องมือตัวนั้นจะต้องได้รับพวกของ research นะครับแล้วก็เป็น ยู เอส เอฟ ดี เอ Standard ครับสิ่งที่เรานำเข้ามาสิ่งเหล่านั้นจะต้องได้รับความปลอดภัยแล้วก็เห็นผลต่อผู้บริโภคในประเทศเราได้รับได้รับความปลอดภัยเพราะผมเชื่อว่าการที่เราคัดสรรสิ่งที่มีคุณภาพขึ้นมาก่อนนะครับและเราคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้คนในเมืองไทยได้รับสิ่งที่ดีขึ้นจากการบริการผ่านแพทย์ในประเทศไทยอะครับโดยเฉพาะคุณหมอประเทศบ้านเราเป็นคุณหมอที่เก่งแล้วก็มีคุณภาพอยู่แล้วฝีมือดีมากๆอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีตอบโจทย์ให้กับประเทศไทยด้วยผมรับรองว่าเราเป็น medical hub ที่เติบโตในให้กับประเทศแน่นอนครับ
ใช่ครับและนอกจากเรื่องของขั้นตอนในเรื่องของการคัดเลือกจากเมืองนอกมานะครับเรายังให้ความสนใจในเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับ skin type ของคนไทยครับในส่วนนี้เราน่าจะเป็นบริษัทที่มีการดำเนินงานร่วมกับโรงพยาบาล Medical School ครับในหลาย ๆ ที่อย่างต่อเนื่องครับก่อนที่เราจะขายเครื่องจริงให้กับให้ออกสู่ท้องตลาดครับ
ในเครื่องทุกตัวค่ะ เครื่องทุกตัวต้องมีเอ่อ มีการรับรองงานวิจัยค่ะจากโรงเรียนแพทย์จากต่างประเทศค่ะแล้วก็โรงเรียนแพทย์ของประเทศไทยด้วยค่ะ
จริงๆผมว่ามันเป็นความรู้เฉพาะทางอะครับเอ่อแบบว่าเครื่องมือแพทย์อะค่อนข้างมีหลากหลายมากๆใช่ไหมครับในในทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้คือเราจะต้องไปศึกษาหาข้อมูลอ่านเยอะๆอะไรเงี้ยครับโดยเฉพาะผลลัพธ์อะไรเงี้ยครับว่าเอ่อเราจะเอาเครื่องมือหรือ เทคโนโลยีอะไรเข้ามาแล้วทำให้ตลาดมันแตกต่างอะครับโดยเฉพาะในประเทศอย่างบ้านเราอะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นประเทศที่มีความต้องการ ในการดูแลตัวเองแล้วก็ความสวยความงามและรักษารอยโรคต่างๆเกี่ยวกับด้าน skin น่ะค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาแล้วก็ปรึกษาอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุยกับคุณหมอที่เป็นระดับ เค โอ แอล อย่างเงี้ยบ่อยๆครับเพราะว่าท่านแต่ละคนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญและชำนาญการมากๆอะไรเงี้ยซึ่งความรู้ของคุณหมอในเมืองไทยเนี่ยมีมีในระดับที่เป็น ระดับโลกเลยครับเวลาเขาไปประชุมงานวิชาการอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเป็นที่น่าภาคภูมิใจของประเทศเรามากมากๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเรื่อง know how และ know who อะไรเงี้ยครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะทำให้ธุรกิจเครื่องมือแพทย์ทางด้านความงามมีประสิทธิภาพและแตกต่างเหมาะสมกับคนในบ้านเราเนี่ยครับ
ผมว่าจริงๆในทุกธุรกิจนะครับว่าถ้าเราอยากอยู่อย่างถ้าเราอยาก
อย่างยั่งยืนเนาะ
อยู่อย่างยั่งยืนอยากดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนนะครับผมว่าจริงๆเรื่องของความความน่าเชื่อถือของตัวบริษัทความถูกต้องความเหมาะสมแล้วก็ความจริงเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องแบบว่าสร้างแล้วก็เผยแพร่ให้กับทุกคนได้ได้รับรู้เป็นเรื่องเดียวกันครับเพราะฉะนั้นจริงๆคือเราสิ่งที่เราพยายามทำมาตลอดก็คือเป็นในเรื่องของมาตรฐานที่เราอยากสร้างขึ้นมาแล้วก็ การศึกษาใน skin type ของคนไทยที่มีความแตกต่างกับทางยุโรปแล้วก็ทางอเมริกาอย่างชัดเจนครับผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก
ถ้าในเรื่องของธุรกิจเอ่อเรื่องของการนำเข้าเครื่องมือแพทย์ เรื่องของการนำเข้าเครื่องมือแพทย์สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือบริษัทควรจะร่วม support เรื่องของการ training ให้กับแพทย์อย่างสม่ำเสมอค่ะซึ่งส่วนนี้จะเป็น ส่วนหนึ่งของ policy ของบริษัทที่เราเนี่ยสนับสนุนมาโดยตลอดนะคะหลังจากที่คุณหมอมีการซื้อเครื่องไปแล้วเนี่ยเราจะมีการ training คุณหมออยู่เป็นระยะๆค่ะ
เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดเท่าที่ เราจะ
ค่ะ
ช่วยกันได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับในเครื่องมือแพทย์เรา เราไม่ได้มองว่าราคาเป็นตัว หลักอะไรเงี้ยครับเราไม่ได้มองที่ maximization profit อันดับแรกอะไรเงี้ยครับแต่เรามองที่ quality อย่างแรกเนี่ยครับนี่คือหัวใจของเราเลยในการคัดเลือกเครื่องมือแพทย์ เข้ามาสู่ในประเทศบ้านเรา
ก็จริงอยากฝากไว้กับทั้งทั้งคุณหมอแล้วก็ทางผู้รับบริการทุกท่านนะครับจริงๆในปัจจุบันเนี่ยผมว่าสื่อมันออกไปในหลายในหลายช่องทางเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆผิวของเราเนี่ยผมว่าเป็นส่วนสำคัญที่มันอยู่ติดกับเราก่อนที่จะทำอะไรจริงๆอยากให้ลองหาข้อมูลแล้วก็เช็คข้อมูลทำให้ดีๆนอกจากเครื่องที่ดีเนี่ยควรจะต้องทำกับทางคุณหมอหรือแพทย์ที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็สามารถจริงๆถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยเนี่ยจริงๆสามารถติดต่อกับทางพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสตร้า ดอท คอม นะครับทั้งช่องทางของโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ ไอ จี ก็เช่นกันครับ